ผู้หญิงที่เลิกกับแฟนครับมักจะมีสาเหตุเพียงแค่ 6 อย่างนี้เท่านั้นแหละครับมีอะไรบ้างลองดูกันครับ 1 คือความรักมันหมดไปแล้วครับคู่รักที่คบกันมานานนะไม่ได้มีแต่ความรักนะแต่ว่ายังมีความผูกพันแล้วก็ความทรงจำดีๆร่วมกันนะซึ่งบางครั้งเนี่ยความรักมันหมดลงไปแล้วจากสิ่งที่เคยพึงพอใจกลับไม่พอใจนะไม่ต้องหาสาเหตุผลอื่นต่อเลยนะเพราะว่าเหตุผลหลักๆในการบอกเลิกคือหมดรักแล้วก็เท่านั้นแหละครับ2คือมีคนใหม่ครับ สืบเนื่องมาจากข้อที่1นะคือเมื่อความรักมันหมดไปแล้วหากมีใครคนอื่นเข้ามาในชีวิตแล้วก็มาเติมเต็มได้มากกว่านะก็ย่อมต้องเลือกคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็บอกลาคนเก่าไปซึ่งเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากการหมดรักกับคนปัจจุบันนะแล้วก็ยังยื้อความสัมพันธ์ต่อไปจนมีใครเข้ามาแทรกมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ3คือยิ่งคบยิ่งมองไม่เห็นอนาคตครับเห็นความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เป็นการคบเพื่อผ่านไปวันๆครับไม่เห็นอนาคตร่วมกันมองภาพไม่ออกว่าแต่งงานไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเหมือน ยังไม่รู้สึกมั่นใจตัวของฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายหญิงว่าสามารถจะดูแลเราได้ในอนาคตหรือเปล่ากลับมามองดูปัจจุบันก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงครับแม้จะยังรักยังผูกพันนะแต่ว่าก็มีผู้หญิงหลายคนละครับที่ตัดสินใจเลือกที่จะบอกลาดีกว่าถ้าเกิดว่ายิ่งคบไปแล้วมันมองไม่เห็นอนาคตเลยนะครับ4คือทัศนคติไม่ตรงกันครับ ฟังเหมือนเหตุผลน้ำเน่าวะแต่เป็นเหตุผลหลักๆนะที่ทำให้คู่รักที่คบกันมานานเลิกลากันไปหลายคู่แล้วนะสำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะเถียงว่ารู้ว่าไม่ตรงกันแล้วคบกันมานานขนาดนี้ได้ยังไงเหตุผลก็คงจะหนีไม่พ้นกับความรักนั่นเองนะครับพอรักใครคนเรามักจะเลือกที่จะหลับหูหลับตาอยู่แล้วแหละนะครับคือทัศนคติไม่ตรงกันนะครับ5คือ ยิ่งคบยิ่งเหนื่อยซึ่งเชื่อว่าหลายคนน่ะหลายคู่แหละต้องเจออยู่ตอนนี้นะคือยิ่งคบมันยิ่งเหนื่อยอะครับสืบเนื่องมาจากทัศนคติไม่ตรงกันนะคนหนึ่งไปทางซ้ายอีกคนหนึ่งไปทางขวานะการปรับจูนกันแทบไม่ช่วยอะไรเลยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่างคนก็ต่างกลับไปเป็นตัวของตัวเองอยู่ดีนะฉะนั้นการทะเลาะกันอยู่เรื่องเดิมๆซ้ำๆนะมันทำให้เหนื่อยครับข้อที่6คือมีแฟนหรือไม่มีก็ไม่ต่างกันอะคือกูอยู่คนเดียวก็เหมือนกันปะประมาณนั้นนะผู้หญิงเรานะเมื่อมีแฟนก็อยากได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นที่ปรึกษานะแล้วก็เพื่อนคู่คิดนะแต่ว่าเมื่อมีแฟนแล้วยังต้องเผชิญเรื่องร้ายๆอยู่เพียงลำพังหันหน้าไปปรึกษาใครก็ไม่ได้นะยังคงต้องดูแลทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแล้วจะมีไปเพื่อถามตัวเองฮะเพื่อฮะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญนะลองถามตัวเองดูฮะว่าที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยผู้หญิงอ่ะเขาเลือกเลิกกับแฟนอ่ะมันมีอยู่6สาเหตุนี้เท่านั้นแหละครับคือ ความรักมันหมดไปแล้ว มีคนใหม่ ยิ่งคบยิ่งมองไม่เห็นอนาคตนะทัศนคติไม่ตรงกันนะฮะยิ่งคบมันยิ่งเหนื่อยนะฮะมีแฟนหรือไม่มีก็ไม่ต่างกันฉะนั้นอยู่คนเดียวดีกว่าครับ